สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับลูกหมีวอนนาบีหมีนะคะ แล้ววันนี้อยู่กับ
ปอค่ะ
วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
เราจะไปนั่งรถตุ๊กๆทัวร์กรุงเทพกัน
ทุกคน สองสาม อุ้ยทำไมมันดูกรอบมากเลยอ่ะ เป็นยังไงคะสำหรับลุคใหม่ในวันนี้ ชอบไหม
ชอบ
คือตอนนี้เราแบบโคตรเลียวอ่ะ เลียวมาก
นั่งกินอยู่ริมถนนอะ
เออคือแบบเนี่ย ใช่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตอยู่บนรถตุ๊กๆ 24 ชั่วโมงนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรสนุกสนุกบ้างนะคะ แล้วก็จริงๆเราสองคนอ่ะก็ไม่ค่อยได้ทัวร์เท่าไหร่ แล้วก็
ไม่ได้ไปเลย
ใช่แล้วก็ตุ๊กๆก็คือไม่ได้นั่งนานมากๆแล้วนะทุกคน
อืม
วันนี้นะคะ เราจะไปอยู่บนรถตุ๊กๆ 24 ชั่วโมงกันค่ะสองสาวตะลุย ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ
โอเคก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามหมีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยวันนี้ความสนุกจะเป็นยังไง Let's go นี่นะคะลงตรงๆที่เราจะนั่งกันวันนี้พี่โกนะคะ วันนี้พี่โกจะพาหนูไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะพาไปซิ่ง
<laughs> หนูขอแบบซิ่งๆเลยได้ป่ะคะ
ไปซิ่งเลยได้ไหมครับ ผมจัดให้ครับ
<laughs> พร้อมไหมปอ
พร้อม
แต่ก่อนอื่นเลยอ่ะกูอยากรู้มานานแล้ว
ว่า
หลังคามันขึ้นได้ไหมคะพี่
ขึ้นได้ครับขึ้นได้
<laughs> มันขึ้นได้เหมือนในหนังไหมคะ
แบบเกาะเกาะเกาะ
เออที่เขาเกาะไปแล้วก็แบบ
เกาะอย่างเงี้ย
ได้ครับมันได้แต่มันจะเฟี้ยวเลย
หนูลองขึ้นได้ไหม
ลองดู
<laughs> หนูขอลองขึ้นนะ
ไป
อ่ะอย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดหมีขึ้นเราก็คือห้ามลงแล้วใช่ปะ
ก็เกาะยาวๆยันจบคลิปเลย
ไปเลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิหมายถึงว่าอันนี้นะว่าขึ้นตุกๆแล้วถูกไหมอยากรู้อยากเป็นคนเท่ๆอะครับผม
<laughs> อ๋อ โอเค
เท่แบบไม่ไหม้อะครับ
เท่ <laughs> พี่โกบอกเท่แบบไม่ไหม้อะทุกคน
<laughs> ระวัง
โอ้ยไม่ไหว <laughs> ร้อน ไปพี่โก
อย่าทำเพื่อนหนูหล่นนะ
<laughs> หนูก็อย่างได้แล้วไปเลย go ไปแล้วทุกคนเจอกันตุ๊กๆ24 ชั่วโมงท่านี้เลยแล้วกัน ไปวนข้างหน้าก็ได้ค่ะแล้วค่ะ
มาแล้ว
มีการเบรกกระตุกด้วย
แกล้งๆไงเผื่อหล่นจริง
นับว่าเป็นหนึ่งสิ่งใน bucket list ที่สำเร็จแล้วทุกคนหมีได้อยู่บนหลังคารถตุ๊กๆแล้วก็ขับด้วยนะเมื่อกี้โอ้โหโคตรเท่อะครับ
วันไหนออกข้างนอกแดดแรงตลอดอะ
เราจะรอดกันไหม
รอดเดี๋ยวไปได้ของกินอร่อยก็รอดแล้ว
Let's go ลุยแล้วค่ะพี่
ลุยเลยไหมครับ โอเค
วู้ วู้ สายซิ่งอะครับน้องๆ ไปก่อนนะคะ
ครับเดินทางสวัสดีครับ
โอ้ ตุกซิ่งปะพี่โกตุกซิ่ง จุดแรกของเรานะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้า เอาเล็กเนื้อค่ะพี่ เล็กเนื้อแห้งสองแต่หนูขอกินบนนี้นะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมอเตอร์เวย์3อะทุกคนบอกเลยว่าเส้นเล็กคือแบบ เส้นเล็กคือยังไงปอ
เส้นเล็กเส้นเล็กดีมากเพราะว่ามากินทุกครั้งสั่งพิเศษตลอด
เออเชื่อแต่เมื่อกี้กูสั่งธรรมดานะ
พี่
ไม่เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่น
หรอ
โห โอเคค่ะพี่โกหนูเชื่อแล้วว่าพี่เป็นพี่โกตุกซิ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราขอขับธรรมดาธรรมดาลงหน่อย หัวใจจะวาย เรารู้เลยนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ค่อนข้างร้อนมากเพราะตอนนี้เหงื่อข้างในตัวหมีไหลจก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 ลงไปเลยแล้วก็ผู้ร่วมชะตากรรมของเรานะคะพี่โกนั่นเองนะวันนี้ก็จะร้อนไปด้วยกันอยู่ด้วยกันทั้งวันยันมืดยันข้ามคืนไปเลยทุกคนวันนี้
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วนะคะ มือแรกของเรา วันนี้
พร้อมค่ะ
เฮ้ยมัดผมแล้วอะ
เออมาผมรอเลยอะ
คนจริงคนจริง เส้นเล็กเขาแบบเหนียวนุ่มหนึบมากเลยนะคะ วันนี้ต้องเป็นวันที่สนุกมากๆเย้ สักพักกล้องปิวกูนั่งร้องไห้ไปเป็นเดือนเลยนะ เฮ้ยทุกคนเราถึงสะพานพระแก้วแล้วค่ะ สวยมากนะเอาจริง ถึงแล้วนะคะ จุดเช็คอินที่หนึ่งของเราเช็ค จุดเช็คอินแรกของเราวันนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงแล้วนะทุกคนอย่างที่ให้เห็นไปนะคะนี่คือวัดพระแก้วนะคะ
ใช่
ก็ เป็นสถานที่
ใหญ่โตที่สุดในกรุงเทพแล้วแหละเออ
<laughs> แล้วคนเขาก็ชอบมาเที่ยวกันนะทุกคนเป็นแบบว่าน่าเที่ยวต้องเที่ยวเวลาฝรั่งต่างชาติอะไรมาอย่างนี้นะคะ
อืม
อู้อะไรมันจะขนาดนั้น อย่างกับว่าเธอเดินออกมาจากฝัน
แถวนี้ก็ดีเนาะ
ทำไม
เจริญหูเจริญตาดีอะ อันนี้นะคะ คือโรงละครแห่งชาตินะ แล้วก็เป็น กรมศิลปากรนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราสองคนนะจบมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนี่สถาบันที่หมีกับปอจบมาทุกคนก็จะอยู่แถวๆนี้ คืออันนี้โรงละครแล้วก็สถาบันจะอยู่ข้างหลังนะคะ เหมือนเราได้แบบย้อนวันวานอะทุกคนบ้าบอ
รู้สึกเด็กขึ้นมาทันที
สมัยเรียนเนาะแบบ
อืม
แอบแบบกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยพวกกลุ่มแก๊งอะไรเงี้ยก็จะมาแถวนี้ทุกคน โดนทำโทษกันเป็นว่าเล่นเลยนะ ไม่น่าเชื่อเนาะมองย้อนกลับไปอ่ะเราก็เป็น
อยากไปอยากรู้อยากลองแหละวัยมัธยมอ่ะ
เป็นเด็ก เป็นเด็กที่แบบก็เกเรในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่เดือดร้อนนะ
อืม
หรอ
มาเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
ตอนนี้นะคะเราไม่ได้เจอคนอื่นนะหมีก็เลยเอาแมสลงได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วหลังจากที่คัดกล้องไปนะหมีก็เอาแมสขึ้นกับปอปกตินะทุกคนคือเราก็ยังใส่แมสอยู่ตลอดนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เจอใครที่แบบใกล้ๆนะคะเราก็เลยเอาแมสลงได้นะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประวัติของเสาชิงช้ากันสักหน่อยอะดู
ดูมีความรู้
<laughs> มีความรู้แต่จริงๆแล้วดิฉันไปหา Google มาค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะรู้อยู่แค่นี้นิดหน่อยคือว่าเสาชิงช้าเนี่ยนะคะแต่ก่อนอะเขาก็เป็นตามชื่อเลยคือชิงช้า
อ่ะ
เขาจะเอาไว้ทำพิธีทางศาสนาของพราหมณ์ฮินดู
อ่าอ่า อืม
แต่ก่อนมันจะมีเส้นชิงช้าแล้วก็เอาไว้แบบโล
อ๋อห้อยลงมาแล้วก็นั่ง
ใช่ห้อยลงมาใช่แล้วก็โลแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนเราเล่นชิงช้าใช่ปะแต่เป็นพิธีทางศาสนาของพราหมณ์ฮินดูเขามีมาตั้งแต่สมัยน่าจะแบบอยุธยาหรือแบบรัตนโกสินทร์สมัยแบบนานแล้วอ่ะแล้วก็เพิ่งมาเลิกที่จะทำตั้งแต่รัชกาลที่ 7ใช่
อ่าอ่า อืม เจ็ด
รัชกาลที่7แล้วก็เลิกทำไปนะคะเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ลองไปหาดูเองถ้าอยากรู้มากกว่านี้นะทุกคน <laughs> ที่เขาโลกันอ่ะเขาแต่ว่าจริงๆแล้วพราหมณ์อ่ะไม่ได้เป็นคนขึ้นไปโลนะเขาจะมีคนที่ขึ้นไปโลแล้วก็ต้องใส่หัวพญานาคด้วยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
อืม เหรอ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าแสดงถึงความแบบ มั่นคง ของการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนี้แล้วก็แบบ
อืม
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยก็คร่าวๆของการเป็นข้อมูลจากเสาชิงช้าทุกคน ตอนนี้ก็คือทางเราร้อนกันมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาน้ำแข็งใสซื่อดัง ที่มีทุกที่ทั่วประเทศ
จริงเหรอ
เออจริงๆเห็นเยอะอยู่นะเซ็งซิมอีน่ะ เป็นร้านที่คนเขาก็กินกันเยอะนะ เป็นน้ำแข็งใสแบบ
แบบไทยๆปะ
original
ก่อนไปร้านน้ำแข็งใสขอปลาหมึกก่อนได้ปะ มันน่ากินอ่ะ คือของแถวเนี้ยของกินเยอะมาก
เออแถวนี้ของกินเยอะมากอะทุกคน นี่นะคะ สิ่งที่ปอเขาได้เล็งเอาไว้
หนูเอาไข่สองไม้ค่ะ เอาไข่อันใหญ่อะค่ะ ค่ะสองอัน ราดเลยค่ะ
อ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
ตอนนี้นะคะเซ็งซิมอีไม่มีที่จอดนะทุกคนอยู่ตรงนู้นจอดไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็เลยมาอยู่กันที่ร้านมนนมสดนะคะ แต่
แต่ว่าเราไม่สามารถลงจากตุ๊กๆได้เราก็เลยจะต้องสั่งออนไลน์ <laughs> เพื่อให้เขาเดินออกมาให้เรา
สั่งออนไลน์คือสั่งให้ที่ร้านเอาออกมาให้หรือ
ให้เอาอะ ให้ร้านอาหารเอาออกมาให้ไรเดอร์แล้วไรเดอร์เดินมาให้เรา
เขาจะด่าไหมอะ
ไม่ด่าเพราะเขาก็ได้เงิน
อ๋อ
ไรเดอร์ก็ได้เงินส่วนเราได้กินโดยที่ไม่ต้องลงจากรถ
อ๋อ เออเราจะได้อยู่ใน challenge ของเราต่อนะ
ถูก ตัวใหญ่มากไม่ใช่ตัวดิ
ไข่
ไข่ใหญ่มาก
เออ
อืม
อุ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้ค่ะทุกคน ให้ดูดิ
อุ้ยอร่อยซีฟู้ดดีอ่ะ
ไข่เขามีความนุ่มมากแล้วก็ เฮ้ยซีฟู้ดรสชาติดีมากเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยปอ มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
220 บาท
220 บาทค่ะ มาร้านนมแต่ว่าสั่งน้ำมะนาวสด
งงมากไม่ไหว
มะนาวดีมากอ่ะ
ร้านนี้เขาจะขึ้นชื่อเรื่องนมนะทุกคน นมเขาจะมีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะใช่แล้วก็หอมมาก
อุ้ย หอมอ่ะ
อร่อยมากนะ ก็คือ ready to eat บนรถได้เลยนะคะเบาหวานกันไปเลยจ้า โหหอมเลยแบบ เคี้ยวเข้าไปก็คือทะลุเลยอ่ะ
รอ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  อืมอืม
อุ้ยบ่าย 2 กว่าแล้วทุกคน
อืม
เดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินกันต่อนะคะ แล้วก็ 24 ชั่วโมงบนตุ๊กๆของเราวันนี้ก็จะมีแต่ร้านของกินเยอะมาก เพราะว่าเราทำอะไรมากไม่ได้เนาะ
อืมน่าจะกินล้วน
<laughs> ไปดูกันต่อจ้า คนหมีผ่านอันนี้มานะคะ แล้วหมีก็อยากทำแบบนี้มากๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่กายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ้ยพี่กายคะหนูอยากทำแบบนี้ผมหนูสั้นหนูทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะต่อให้ยาวได้
ต่อให้ยาวได้ก็คือหนูจะกลายเป็นคนผมยาวเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้
ผมยาวอยู่แล้ว
ฉันจะกลายเป็นสาวผมยาวนะ
เอาดิลอง
คือจริงๆว่ามีความใฝ่ฝันอุ้ยเฮ้ยทุกคนยังไม่ได้ลงนะ ยังไม่ได้ลงนะ ยังอยู่ตรงนี้นะ คือมีความใฝ่ฝันอยากจะทำแบบนี้มานานแล้วค่ะ สีนี้ได้ไหม
จริงๆสีฟ้าก็สวยนะ
อะไรนะคะป้า
สวยอยู่แล้วตรงไหนก็เหมาะไปหมด
โอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ย้อนหน้าตาดี
เอ้ยขอบคุณค่ะ คุณป้าบอกว่า
วิน่ารักว่ะ
อะไรนะป้าเมื่อกี้
บอกว่ากูอ่ะหน้าตาดีไม่ต้องทำก็สวย
ป้าบอกกู
อ๋อ
คุณป้าบอกว่าทำทรงไหนก็สวยเพราะว่าสวยอยู่แล้ว
อืม
ป้าบอก เอาสีดำเทาค่ะพี่ ใช้เวลานานไหมคะ
ก็3 ชั่วโมงอะ
คือหนูจะต้องอยู่บนตุ๊กๆพี่สามารถทำให้หนูได้ไหมคะ
ได้ ได้ได้
เย
เย้
้ อันนี้อยู่นอกเหนือจากที่วางแผนเอาไว้นะทุกคน
อืม
<laughs> อยู่ดีๆก็หาทำ
อยู่ดีๆมันก็ทำเลยเอาเลยก็คือแผนที่วางไว้ว่า1 2 3 4 5
จบ
น่าจะไม่ได้ทำประมาณ3 4แล้วก็ไป5เลยเพราะว่านางใช้เวลาทำนานประมาณ3 ชั่วโมง
เอ้ยก็อยากลองไงมันเป็นอันจริงๆอันเนี้ยเป็นลุคที่ยังไม่เคยทำเลย ยังไม่เคยเขาเรียกว่า
อืม
cornrow มั้งเป็นแบบ
ถักคอนโลใช่ไหมอืมอืม
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีหลายแบบมีแบบ dreadlock ก็คือการที่แบบผมม้วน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 ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นการถักเปียก็น่าจะเป็น
อืม
feel แบบ cornrow นะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาจะเป็นยังไงจริงๆตอนนี้หมีมีผมหน้าม้าอยู่ด้วยนะคะนี่ เราประเด็นก็คือ วันเนี้ย
ไม่เผ็ดมาก
ใช่ใส่น้ำมันหอยค่ะรส
อร่อยแน่
โอเค
น่าจะถักผมม้ารวมไปได้
มีผมชายกะเพรา พร้อมแล้วเหรอคะพี่กาย
ค่ะค่ะ
พร้อมค่ะ
ตอนนั่งแล้วต้องบอกว่าเมื่อย
อ๋อได้ค่ะเอ้ยพี่บอกให้นั่งด้วยนะทุกคนเดี๋ยวก็มาดูว่าจะได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ในคลิปแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเห็น
อืม
หมีนะคะ ที่จะใส่ผม cornrow อีกไปสักเดือนหนึ่ง
อืม
ที่นี่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
อุ้ยเร็วมาก เฮ้ย
อันนี้พี่กายบอกว่าผมสั้นจะช้าหน่อยนะ
ใช
อันนี้
นี่
่
ขนาด
ช้าแล้วเหรอคะ
ช้า
อุ้ยเร็วมากพี่กาย
อันนี้พี่กายทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมา11 ปีนะคะ
ว้าว
ว้าวเป็น expert ด้านการถักผม
เฮ้ยสวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมค่ะ
จะครึ่งแล้วจะครึ่งแล้ว
จะครึ่งแล้วนะคะ ส่วนเดี๋ยวข้างหน้านะคะหมีบอกให้พี่กายทำแบบเขาเรียกว่าอะไรคะพี่กายแบบ
คอนโล
ข้างหน้าก็จะเป็นคอนโดแบบติดหนังแบบไม่ใช่เป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ไปทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ แต่ตอนนี้มีความตื่นเต้นมาก อุ้ยดิฉันผมยาวแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
มันร้อนก็เลยสั่งไอติม แต่ว่าสั่งไอติมอย่างเดียวมันไม่ถึง100 บาท ก็เลยสั่งโค้กมาด้วย2ถุงไอ้ 2 ขวด
โอ้โห คุณพระคุณเจ้า
<laughs>
กินกับใครอะเธอ
กินคนเดียวไม่แบ่งใครด้วย ทำหน้าให้มันมันๆหน่อย
ผมอ่ะ กะละเลงตองแตง
ทำหน้าให้มันหมอยมันหมอย
ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงอะเนาะ
ใช่ ส่วนภาษาอังกฤษ
<laughs> ไม่ได้เลย
โอ้ยทุกคน
กินเปล่าๆเลยเหรอคะ ทีเดียวเลยเหรอ คะ
มันกินได้หมดทุกอย่างเลยอะค่ะไหนเอามาใกล้ๆก่อนดิ
อุ้ย อ๋อเขาเด็ดห่างออก
ทุกคน
ปกติกินแต่ตั๊กแตนไม่เคยกินขนาดนี้เลยอะ
ทางนี้ไม่เคยกินอะไรเลย
เฮ้ย
ไปเพื่อน
เอาละนะ
เอาเลย หนึ่ง สองสาม เอ้ย อุ้ยทำไมมันดูกรอบมากเลยอ่ะ
เหมือนตั๊กแตนทอดเลยอะ
จริงเหรอ
เหมือนตั๊กแตนทอด
จริงเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกินตั๊กแตนทอดกรอบๆเค็มๆ
สุดยอดไปเลยเพื่อนที่นี่มันกินทุกอย่าง สุดปังว่ะ
เขินเลยอะ
นี่นะคะทุกคนหมีก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมหรือยัง
พร้อมไหนเปิด
หนึ่ง สอง สาม
โคตรเท่จริง ไหนขอดูข้างหลังหน่อย
ถ้าโชว์ผมกูเป็นไงล่ะ
ยาว ยาวมากอันนี้ถึงเกือบถึงตูดอะ
นี่นะคะก็คือผลลัพธ์วันนี้นะคะ ที่เราได้มาถักคอนโรเป็นไง
สวยมาก เปรี้ยวมาก
ก็ ยังไม่เปรี้ยวขนาดนั้นนะ
ผม
อ๋อ เป็นยังไงคะสำหรับลุคใหม่ในวันนี้ ชอบไหม
ชอบ
พี่กายบอกว่ามัดได้ใช่ไหมคะ แล้วหนูต้องใช้ยางมัดผมไหมคะ
ใช้ก็ได้ใช้ไม่ใช้
อ๋อ
เอาก้อนเข้ามาด้วย
เอา
<laughs> เฮ้ยเท่อะ
เป็นไง ขาดอย่างเดียวตอนเนี้ย
คือ
ขนตา
<laughs> เออเออดีอ่ะ
นี่นะคะอันนี้ก็คือ result ของเราในวันนี้นะคะ ก็นับว่า success นะคะ เปลี่ยนลุคอีกแล้วทุกคน เปลี่ยนไม่หยุด เดี๋ยวมาโทรหาแม่ดีกว่าว่าแม่จะเป็นยังไงนะทุกคน
อืม
เออตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน
ใช่ไหม
สวย มันทำรถตุ๊กๆได้ด้วยเหรอ
ใช่ พี่เขาทำให้อยู่ข้างนอกแล้วหนูอยู่บนตุ๊กๆ
นั่นน่ะสิ อันนั้นมันทำได้บนตุ๊กๆด้วยเหรอ
ใช่ หนูเปลี่ยนท่านั่งไปประมาณ18 ล้านท่า สวยปะสวยปะ เดี๋ยวกลับไปเบิกนะ
<laughs>
เดี๋ยวกลับไปเบิกนะ
หนูทำได้อีกคลิปหนึ่ง
อะไรอ่ะ
แม่ตัดผมให้
ทำวันแรกแม่ก็จะตัดผมแล้วอะทุกคน
ทำไมแม่ดุจัง
แม่หนูนั่งอยู่3 ชั่วโมงแม่จะไปตัดง่ายๆไม่ได้นะ รักที่สุดอะแม่รักลูกที่สุด
อืม
บ๊ายบายแม่เลยค่ะ แม่ผู้น่ารัก
แม่จะตัดผมซะแล้ว
ใช่ คือเพิ่งทำมา
พี่กายร้องไห้แล้วนะกูเพิ่งถักเสร็จ
เรายังไปไม่ได้นะคะพี่โก เพราะว่ามีคนอยากทำแค่
<laughs> ขอสองปอยเอง
พี่โกมองหน้ามา
ขออีกสองปอยพี่โก
โอเคโอเค นี่นะคะมาแล้วคุณน้องนวด
น่ารักมากค่ะแล้วพอมันอยู่กับผมสีชมพูมันน่ารักเว้ยดูดิ
มันโดดโดดออกมาตอนนี้นะคะ เราก็ทำผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปต่อเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่กายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะทุกคนก็มาได้นะคะ ที่ข้าวสารนะทุกคน
มันน่ารักอ่ะ
<laughs> Let's go ผมฉันไม่เป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วจ้า
เป็นแทนแล้วเนี่ยดู เหมือนเมดูซ่าเลยอ่ะดูดิ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ สิ่งใดดักใจอะครับผม ตอนนี้เรา ก็อยู่ที่เยาวราชแล้วนะคะ
คนเยอะมาก
แล้วคือคนนี้สายตาแบบสอดส่อง
สอด สอดส่องหาของกินแล้วอะ
นี่นะคะร้านแรกตรงนี้ เป็นร้านก๋วยจั๊บนะทุกคน ได้มาแล้วนะทุกคน อันนี้คือ
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บนะคะ เป็นก๋วยจั๊บของหมีเป็นหมูกรอบแล้วก็มีเครื่องในนะคะ ของปอเป็นหมูกรอบล้วนนะทุกคน
นี่
น่ากินมากเวอร์ร้านนี้คือร้านก๋วยจั๊บเล็กอ้วนนะคะเขามีความขึ้นชื่ออยู่นะทุกคน ก็
ไปลองชิมน้ำเปล่าๆก่อนดิ
อันนี้หมีจะชิมแบบ ไม่มีน้ำไม่มีเครื่องปรุง
หอมอ่ะ
เส้นก๋วยจั๊บหนึบมาก อร่อยมาก พริกไทยแบบ
เออกลิ่นพริกไทยอ่ะชัดมาก
กลิ่นพริกไทยชัดมากทุกคน คือตอนนี้เราแบบโคตรเลียวอะ เลียวมาก
นั่งกินอยู่ริมถนนอ่ะ
คือแบบเนี่ย อยู่บนตุ๊กๆ ก็คือรถก็คือแบบบูมบ้ามบูมบ้ามกันมากทุกคน จะบอกว่าคนจีนอะเวลาที่ทำพวกเครื่องในอะไรแบบเนี้ยเขาจะทำสะอาดมาก
เพราะปกติไม่กินเครื่องในอ่ะเลยอยากรู้ เป็นไง ดีปะไม่คาวเลยเหรอแต่ไม่ลองนะ
อร่อย แต่ร้อนมาก ร้อนแบบโอ้โห
อันนี้ก็ลุ้น
อร่อยเนาะเส้นก๋วยจั๊บเขาหนึบมากเลยทุกคน เจอร้านขนมแล้วจ้า นี่นะคะ ร้านขนมที่เราจะสั่งกินกัน ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับผม นี่มะพร้าวกะทิเบิ่ม
น้ำตาลปี๊บหอมมาก
มะพร้าวกะทินุ่มมาก ชื่อร้านว่าเจ๊ว่าวนะทุกคน ร้านอยู่ติดถนนเลย อ่ะ ปิดท้ายวันนี้
ขนมเบื้องหวานใหญ่มาก
อาหาร ใหญ่มาก ขออันนึงนะ
ได้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาไปกินเฉย
ครีมละมุนมาก
ที่เขาบอกว่าเยาวราชมีแต่ของอร่อยก็คือเรื่องจริงถูกปะ
จริง
อร่อยมาก อร่อยไม่ไหวอ่ะ โอ้ยน่าเกลียดอะ
ผมอ่ะ กะละเลงตองแตง
ไปถึงเวลาที่เราจะ กลับบ้านแล้วแหละ นะก็ ไปใช้ชีวิตกันอยู่บนตุ๊กๆที่บ้านแล้วกันนะคะทุกคนวันนี้เหนื่อยมาก Let's go ขอแบบพี่โกตุ๊กๆซิ่งอะครับผม โอ้ยงอนงอนงอน เมื่อกี้เกือบยกล้อแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียว ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนจะขอตัวไปนอน มึงนอนบน เบาะ นะเป็นเพื่อนที่ดีปะ
อย่ามาขอแลกละกัน
เดี๋ยวกูนอนบนพื้นหนึ่ง
อ่า
โอเคอะ
ได้
โอเคแยกย้ายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ทุกคน หวังว่าคืนนี้จะไม่มีใครหนีเข้าไปนอนในบ้านนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะคะ เมื่อคืนมีกระปอ แอบหนีเข้ามานอนในบ้านตอนประมาณ ตี 2ตี 3ได้นะคะ เพราะว่า นอนไม่ได้เลยนะทุกคน ยุงหามกันแบบ ไม่ไหวนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวหมีกับปอก็คือนอนขดกันอยู่บนตุ๊กๆแล้วคือปวดตัวมาก ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ challenge วันนี้นอนไม่สำเร็จนะ แต่ว่า ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย